วันนี้มาพบกับผมนะครับ วันนี้เราก็จะมาไล่ชุดสายไฟของ Honda Wave 110 I นะครับ ระบบหัวฉีด4จังหวะนะครับ มาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับผม มาดูใกล้ๆเลยครับ มันจะมีเส้นสีเทาน้ำเงิน เส้นที่หนึ่ง อยู่บนสุดนะครับ เส้นที่สองจะเป็นเส้น เหลืองแดงนะครับผม เส้นที่สอง เส้นที่สามเป็นเขียวส้มนะครับ เส้นที่สาม เส้นที่สี่เป็นเส้นสีเหลือง นะครับ เส้นสีเหลืองล้วนเลยนะครับ เส้นที่ห้าจะเป็นเส้นเหลืองฟ้านะครับ แล้วก็เราจะมาไล่ตรง สายหัวฉีดนะครับผม มาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ขยับกล้องมาครับ นะครับ ปลั๊กหัวฉีดนะครับ จะมีแค่สองสายนะครับ จะ มีสีชมพูเขียว เส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเป็นเส้น ฟ้าดำนะครับ ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผม เส้นออกซิเจนนะครับ จะเป็นเส้นสีแดงดำนะครับผม ไม่ใช่แดงดำครับ ส้มดำนะครับ มาทางด้านซ้ายของเครื่องนะครับผม ด้านซ้ายของเครื่องนะครับผม ด้านซ้ายของเครื่องจะมีเส้น เซ็นเซอร์อุณหภูมิจะมีเส้นสีน้ำเงินเหลืองแล้วก็เขียวส้มนะครับ ต่อไปเลยครับ มาด้านขวาครับผม เส้นขั้วตรวจสอบนะครับ จะมีเส้น สี ดำน้ำเงินนะครับ อ๋อไม่ใช่ครับดำฟ้าครับผม ก็ เส้นสีฟ้า สีเหลือง เขียวดำครับผม ชุดชาร์จไฟนะครับ จะมีเส้นสีเขียว เส้นสีแดง แดงเหลืองขาว แล้วก็เส้นสีเหลือง2เส้นนะครับ ชุดสายไฟเกียร์ครับ ด้านซ้ายครับ จะมีเส้นแดงเหลืองเส้นที่หนึ่งดำฟ้าเส้นที่สอง เขียวอ่อนแดงเส้นที่สามแล้วก็เส้นที่สี่ สีชมพูครับ ตรงนี้นะครับเส้นชมพูล้วนนะครับ เส้นที่ห้าเส้นสุดท้ายครับ จะเป็นเส้นสีฟ้าขาวนะครับผมต่อไปครับกล่อง CDI ครับ เยอะแยะมากมาย ไล่จากแถวข้างบนตรงนี้นะครับผมเส้นแรกนะครับเส้นชมพูน้ำเงินเขียวเขียวอีกเส้นหนึ่งนะครับมีสองเขียวเส้นสีน้ำตาลก็แดงเหลืองเส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ เส้นสีเหลือง เขียวส้ม ดำส้มตรงนี้นะครับดำส้ม แล้วก็ เขียวดำ เขียวดำแล้วก็ น้ำเงินดำครับ เส้นต่อไปครับ เส้นแถวที่สอง มีเส้น ฟ้าเหลืองครับแล้วก็ ฟ้าเหลือง ฟ้าเทาครับ แล้วก็ เส้นสีน้ำเงิน ชมพูเขียว แล้วก็ เส้น ขาวเหลืองครับ ฟ้าเหลือง เส้นสีเหลืองกับเขียวอ่อนเขียวอ่อนสีแดงเส้นเหลืองทั้งแถวครับ ขออภัยครับเส้นเหลืองล้วนแล้วก็ ฟ้าน้ำเงินครับเอ้ย ขออภัยครับ ฟ้าขาวครับ ต่อไปเลยครับ สวิตช์ฟิวส์ปั๊มครับ จะมีอยู่4สายนะครับสายเส้นแรกครับ สีน้ำตาล เส้นสีน้ำตาลนะครับ ฟ้าดำครับ สีเขียวครับแล้วก็เหลืองขาวครับ โคมไฟท้ายครับผม โคมไฟท้าย จะมี เส้นสีส้ม ฟ้า เขียวล้วน เส้นสีเหลืองแล้วก็ เขียวเหลืองครับ และ ชุดคอยครับ ปลั๊กคอยไฟครับผม จะมีสีชมพู ฟ้าแล้วก็ ดำฟ้าครับแล้วก็ อันสุดท้ายสุดนะครับ คอสวิตช์ครับ มีเส้นสีแดง แดงดำ แล้วก็ ฟ้าดำครับ แล้วก็ เส้นสีดำล้วนครับ การไล่ชุดสายไฟระบบของ Honda Wave 110 i หัวฉีด4จังหวะขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ